ทำไมเจ้าจึงถามนามของเรา เราคือพระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพ เราจะทำให้เจ้ามีลูกหลานมากมายยิ่งนัก เราจะทำให้ชนชาติสืบเนื่องจากเจ้า และกษัตริย์จะเกิดมาจากเจ้า และเราจะสถาปนาพันธสัญญาระหว่างเราและเจ้า และเชื้อชาติ เชื้อสายของเจ้าตลอดชั่วทุกอายุคน เป็นพันธสัญญานิรันดร์ เพื่อให้เราเป็นพระเจ้าของเจ้าและเชื้อสายของเจ้าหลังจากนี้ต่อไป คำพูดของ Abraxas ถึงยาโคบ ว่ากันว่ามันยิ่งกว่าซาตาน และว่ากันว่ามันคือศัตรูที่เหนือมารทั้งมวล Abraxas มันคืออะไรกันแน่ สวัสดีครับ ผมนิน Mythos Requiem และในคลิปนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปรับฟังเรื่องราวของศาสนาโบราณอย่าง Abraxas ศาสนาที่ว่ากันว่าเป็นตัวตนที่เป็นศัตรูกับพระคริสต์และเป็นหนึ่งในนิกายที่ได้รับแรงบันดาลใจจาก gnostic ไว้แท้จริงแล้วนั้นมันจะมีที่มาที่ไปเป็นอย่างไรกันแน่ แย่กว่าซาตานจริงหรือไม่ หากคุณผู้ชมพร้อมแล้วเราไปรับชมรับฟังพร้อมกันเลยครับ